สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้เมนูน้ำผลไม้น้ำผักนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เราจะทำน้ำมะเขือเทศนะคะ แบบสดนะคะ เริ่มต้นจากเอามะเขือเทศสดๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราซื้อมาเนาะ ยี่สิบ บาทก็ได้ประมาณนี้ หนึ่งชามนะคะ อ่า ระหว่างนี้เราก็จะต้มน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกมะเขือเทศนะคะ แต่ว่ามีวิธีการปอกเปลือกก็คือต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เอามะเขือเทศเนี่ยไปแช่ในน้ำร้อนนะคะ ประมาณสักสิบนาทีนะคะ ส่วนผสมต่อมานะคะ ก็จะมีเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง ตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย ก็คือใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ลองกะปริมาณดูเนาะ หรือจะทานเป็นมะเขือเทศสดๆก็ได้ค่ะ ใส่แค่เกลือเล็กน้อยก็พอค่ะ ก็คือปรับได้นะตามชอบเลยค่ะโอเคค่ะ ระหว่างนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่หม้อกันค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ เราก็ปิดไฟเลย นี่ แล้วก็เอามะเขือเทศที่เราล้างไว้นี่ค่ะ ลงไปแช่ไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราแช่มะเขือเทศไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ เราก็ออกมาแช่น้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นนิดนึงนะคะ เราจะทำการปอกเปลือกเขาค่ะ พอมะเขือเทศเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะทำการแกะเปลือกเขานะคะ เห็นไหมว่าอันนี้เราคือเราแช่น้ำร้อนไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งให้เย็นแล้วมันจะแกะเปลือกง่ายแบบนี้ค่ะ เปลือกบางๆอย่างเงี้ย จริงๆน้ำมะเขือเทศก็ทำได้หลายแบบนะคะ แบบที่ปั่นแล้วก็กินสดกรองเอาแต่น้ำ หรือว่าจะเป็นแบบแยกกากก็ได้นะคะ ถ้ามีเครื่องแยกกาก หรือว่าจะเป็นแบบต้มก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากกินได้ประโยชน์จริงๆก็แนะนำเป็นแบบสดนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากกว่าเนาะ ที่เราไม่เอาเปลือกเขาเพราะว่ามันจะเหนียวนะคะ มันจะไปพันกับเครื่องปั่น แล้วก็เวลากินมันจะไม่ smooth อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่เนียน เราก็จะแบบแกะเปลือกเขาก่อน นี่ค่ะ มันแกะไม่ยากเนาะ เนี่ยเห็นไหม มันจะบางมากเลย คือพอมันโดนน้ำร้อนปุ๊บ มันก็จะแบบ เนี่ย มันก็จะแกะได้ง่าย ค่อยๆแกะไป เห็นไหมคะ ลอกง่ายมาก นี่ค่ะ ปึ๊บ สนุกเลยทีนี้ นี่เห็นไหมคะ สวยมากเลย พอแกะแล้วก็เป็นแบบนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นเปลือกมะเขือเทศนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มะเขือเทศที่เราแกะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อมาค่ะ พอเราได้มะเขือเทศลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะผ่าเอาเม็ดออกนะคะ เราจะไม่ใช้เม็ดนะ เม็ดกับส่วนที่เป็นแกนกลางเนี่ยคือไม่เอาเลย ตัดออกเลย นี่ค่ะ ก็เอาเม็ดออกหมดเลย ให้เหลือเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เอาเฉพาะเนื้อมะเขือเทศนะคะ นี่ เห็นไหมคะเนี่ย มันจะได้แต่เนื้อแบบนี้เลย เม็ดไม่เอา ก็คือผ่าครึ่งเขาค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นแกนแกนกลางออก เม็ดมันก็จะเกาะอยู่ตรงตรงที่เป็นแกนแกนกลางนี่ค่ะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัดออกได้เลย มันก็จะได้แต่เนื้อมะเขือเทศล้วนๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำจนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ เป็นมะเขือเทศที่เราแกะเม็ดออกแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ เอาแต่เนื้อๆเลย เห็นไหมคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปั่นกันค่ะ นี่ค่ะ เตรียมเครื่องปั่นนะคะ แล้วก็เอามะเขือเทศที่เราเตรียมไว้เนี่ย ใส่ลงไปเลย หมดเลยนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ หรือว่าลดน้ำหนักอยู่ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ วันนี้น้ำตาลที่เราใช้ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือว่าน้ำตาลอ้อยนะคะ จะใส่เป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ แอปเปิลไซรัป หรือว่าเป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ตามชอบเลย หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าสำหรับคนที่ชอบทานมะเขือเทศอยู่แล้ว สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ทานก็อาจจะเพิ่มหวานไปหน่อยนึงนะคะ เราใส่น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอ้อยลงไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เพื่อความสดชื่นนะคะ เราจะใส่น้ำ น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ อ่ะ นิดนึง เอาพอเย็นๆพอนะ ไม่ต้องเยอะมาก โอเค จากนั้นก็ปั่นเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้น้ำมะเขือเทศข้นๆแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าทำไมสีเขาไม่ค่อยสวยแดงสวยนะคะ ที่เราเห็นสีสดๆก็คือ อันนี้มันจะออกชมพูละเลื่อนะคะ นิดนึงเห็นไหมคะ ถ้าอยากให้สีสวยนะคะ เขาจะใส่สีผสมอาหารลงไปก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ จริงๆก็ไม่ต้องใส่หรอกแบบนี้แหละธรรมชาติเนาะ ที่เราเห็นสีที่สวยอ่ะเขาใส่สี แต่แบบนี้ที่นี่คือของสดๆเลยค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติได้เลย อืม ก็คือน้ำมะเขือเทศเลยเนาะ รสชาติมันก็คือมะเขือเทศ เค็มนิดๆ แล้วก็หวานหน่อยๆนะคะ แค่นี้พอเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่แก้วเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำมะเขือเทศ ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าสีออกชมพูแบบนี้นะคะ ให้ดู เปรียบเทียบ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองใส่สีผสมอาหารดูนะ อันนี้เป็นสีผสมอาหารนะคะ สีแดง ถ้าอยากให้สีสวยเนาะ เวลาเสิร์ฟอะไรเงี้ยค่ะ นิดเดียว ประมาณสักหยดเดียวก็พอค่ะ โอ้นี่แค่หยดเดียวนะคะ ยังแดงขนาดนี้เลย สีที่เราใส่เป็นสีแดงดอกกุหลาบนะคะ สีแดงผสมอาหารนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ดูเป็นสีสดขึ้น เรียบร้อยค่ะ จะเห็นว่าสีต่างกันมากเนาะ อันนี้ผสม สี อันนี้ไม่ได้ผสมนะคะ สีธรรมชาตินะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จริงๆรสชาติมันก็เหมือนเดิมแหละ ขอชิมก่อน อืม ก็ลองไปทำทานดูค่ะ น้ำมะเขือเทศแบบสดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ สำหรับเจปีนี้นะคะ ก็ดื่มได้ค่ะ น้ำมะเขือเทศคั้นสดค่ะ ลองทำ ลองทำทานดูนะคะ ไม่ใช่คั้นสดสิ เราปั่นสดๆเลยนะคะ ไม่ได้ต้มนะคะ เป็นแบบสดนะคะ อ่า มันจะมีหลายแบบอย่างที่บอกค่ะ มีทั้งต้มแบบกันแบบกรอง หรือว่าแบบปั่นคั้นเอาแต่น้ำอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นแบบปั่นเหมือนกัน อีกเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ง่ายๆนะคะ ลองทำทานดูค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>